นะฮะพาคุณผู้ชมไปที่ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์เพชรบุรีสีเขียวกันบ้างนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ที่ตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรนำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปใช้ในพื้นที่นะครับ ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับดีมากๆ เป็นการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ด้วย ติดตามได้จากรายงานครับ
ทุกๆวันศุกร์สมบูรณ์จะนำมูลวัวและกระบือประมาณ 300-400 กิโลกรัม มาแลกเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากธนาคารปุ๋ยอินทรีย์เพชรบุรีสีเขียว ในตำบลท่าตะเคราะห์อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี กลับไปใช้ในไร่ข้าวโพดของตัวเอง จากเดิมที่นำมูลวัวและกระบือไปตากแห้งเป็นปุ๋ยคอกก่อนใส่ในไร่
มันก็มีผลดี กับที่ว่าเราไม่ต้องหมักแล้วก็เอาที่เขาหมักมาแล้วเราก็มาใส่พืชที่เราทำ มันเหมือนกับว่าเขาหมักแล้วมันเหมือนดีเลยอ่ะ เราไม่ต้อง เอาของเราไปใส่สดๆเราก็เลยนำตัวเนี้ย ไปแลก ของเขามานำมาใช้ มัน ก็ได้ผลดี
ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์จะเน้นการส่งเสริมให้นำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพไปใช้ โดยการนำวัตถุดิบมาแลกตามสัดส่วนที่กรมพัฒนาที่ดินกำหนดไว้ เช่นมูลวัว 1 กิโลกรัม แลกปุ๋ยหมักได้ 2 กิโลกรัม ซึ่งแต่ละแห่งจะปรับอัตราแลกเปลี่ยนตามความเหมาะสมที่คำนวณจากวัสดุและค่าแรง เช่นที่นี่มูลวัว 1 กิโลกรัม แลกได้ 7 ขีด หากไม่มีวัตถุดิบก็สามารถนำเงินมาวาง และมารับคืนเมื่อหาวัตถุดิบมาคืนได้ โดยอาจจะมีการคิดดอกเบี้ย เช่นมูลวัว 1 กิโลกรัม แลกปุ๋ยได้ 7 ขีด ก็อาจจะต้องเพิ่มจำนวนมูลวัวเป็น 2 กิโลกรัม ส่วนเกษตรกรในพื้นที่ก็จะใช้การรวมกันเป็นสมาชิก เก็บเงินสำรองคนละประมาณ 500 บาท เป็นหลักประกันให้สามารถนำไปใช้ช่วงที่ไม่มีรายได้ หรือวัตถุดิบมาแลกเพื่อนำไปซื้อวัตถุดิบหมุนเวียนให้กับเกษตรกรรายอื่นได้ใช้ หากต้องการซื้อจริงๆ ที่นี่ก็จะขายถูกกว่าท้องตลาดกว่าครึ่ง โดยในช่วงแรกได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ก็มีคนทั้งในพื้นที่และกรุงเทพนะ คนกรุงเทพนี่ เท่าที่ดูเนี่ยเขาก็จะมาทั้งอินเทอร์เน็ต นะเปิดดูแล้วก็รู้ว่ามีการจัดตั้งธนาคารที่นี่ขึ้น ผู้ที่มาซื้อที่ดินใน หนองหญ้าปล้องนี่ในเพชรบุรีนี่เนี่ยก็จะมาใช้ที่นี่แหละ เพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวในเพชรบุรี ส่วนเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเกษตรกรในพื้นที่เราเนี่ย มีการใช้กันกว้างขวางมีการประชาสัมพันธ์
หลังเปิดบริการมากว่า 1 เดือน ธนาคารแห่งนี้มีสมาชิกเกือบ 40 คน โดยภายใน 3 ปี ตั้งเป้าให้เกษตรกรในพื้นที่หันมาใช้บริการอย่างน้อย80%พงษ์อิทธิ์ เชิดชูวงศ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน